ชื่อว่า 14 Again
คนอื่นไม่รู้จักเราแต่เราได้รู้จักคนอื่น
อะไรครับเนี่ย
ชื่อว่า 14 Again
เออโอเค
พี่เสก 14ค่ะเพราะว่า ก็ชอบพี่เสก
อ๋อ ของพ่อ
ตอนแรกจะเกาหลีแล้ว พี่เสกค่ะ
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน14ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก
อะไรครับเนี่ย
อะไรของผมอะ ทำพิธีมอบสิ
ไปนั่งคุกค่ะ
โอ้ อันนี้คือรูปอะไรเวลา present ผลงานวาดรูปเราจะต้องอธิบายไปแต่ละจุดเลย
เออนี่เอาแล้ว
ฉันก็ฉันก็ฉันก็ จริงจังอีกแล้ว อันนี้คือจริงๆแล้วเพิ่งดูเรื่อง
14 Again
18 Again
เราดู 18 Again มาเราก็เลยมาเปลี่ยนเป็น 14 Again
ใช่ค่ะ
ซึ่ง 14 Again
ซึ่ง 14 Again คือ14อีกครั้งที่เสกโล
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน ที่ฉันมีแฟนคนแรก
กดติดตามช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน